ส่องราคารถยนต์หรูที่ปู่ไพวงษ์มอบให้น้องปีใหม่ สมฐานะทายาทหมื่นล้าน ผ่านพ้นวันคล้ายวันเกิดหลานสาวสุดที่รักไปหมาดๆ เมื่อวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมา ล่าสุด ปู่ไพวงษ์ได้รวมตัวครอบครัวจัดงานปาร์ตี้เล็กๆ ฉลองวันเกิดย้อนหลังให้กับน้องปีใหม่ บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น และวันเกิดปีนี้ปู่ไพวงษ์ได้จัดเซอร์ไพรส์สุดยิ่งใหญ่ มอบให้น้องปีใหม่ด้วย นั่นคือรถยนต์ป้ายแดงคันหรู ยี่ห้อ MG ราคาไม่ต่ำกว่า 500,000 บาท สมเป็นหลานรักคุณปู่จริงๆ เรียกว่าทำเอาแฟนคลับใจฟู ยิ้มแก้มปริกันเลยทีเดียว เมื่อล่าสุดพระเอกหนุ่มสุดฮอต นนกุล ชานนท์สันตินทรกุล ซึ่งแม้ในช่วงปีใหม่วันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมาจะติดทริปเที่ยวญี่ปุ่นอยู่กับครอบครัว แต่แล้วล่าสุด 4 มกราคม เมื่อกลับมาเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์โมเมนต์น่ารักอบอุ่นเซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังให้กับน้องปีใหม่ ลูกสาวสุดที่รักของหวานใจ แอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ โดยงานนี้นนกุลก็ได้เผยคลิปลง IG Story ซึ่งเป็นช็อตที่เจ้าตัวยกเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดของน้องปีใหม่ย้อนหลัง และมีแม่แอฟคอยร้องเพลงอวยพรอยู่ข้างๆ พร้อมกันนี้หนุ่มนนกุลก็ได้เขียนแคปชั่นกำกับโมเมนต์ดังกล่าวเอาไว้ว่า Happy Birthday นอกจากโมเมนต์ยกเค้กมาเซอร์ไพรส์แล้ว น้องปีใหม่ก็ยังได้ตุ๊กตาตัวใหญ่สีหวานเป็นของขวัญอีกด้วย งานนี้ทำเอาเหล่าแฟนๆที่ได้เห็นความน่ารักดังกล่าว ต่างชื่นใจและยิ้มไม่หุบกันเลยทีเดียว ขณะเดียวกันพี่สาวคนสวยของนนกุล ลูกน้ำเพ็ญพิชชา และน้องสาว นุ่นพิชชาธร ก็โพสต์ช็อตน่ารักน่ารักเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องปีใหม่ด้วยเช่นกัน